ตีมาที่ตัวของ Naofumi เลยเจ๊โอ้ขั้นสามด้วย เจ๊มันเดือดมาจากไหนตีขั้นสามตีไม่เข้าด้วย โอเคมา burn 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 ตีเข้าว้าวเจ๊ตอนนี้เลือดเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเออ ตอนนี้มันต้องฮิวแล้วมันต้องฮิวขึ้นแล้วไอเด็กเขียวฮิวขึ้นมาปรึดอืมมันต้องอย่างนั้น The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันในแปดบาทเก้าบาทสิบบาทกับ Percival กันอีกเช่นเคยนะผมในวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นในโหมดของสามัญที่ผมดองไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ชาติที่แล้วจนมาชาตินี้เนี่ยวันนี้เราก็จะมาทำคลิปกันทุกคนเนี่ยโดยที่คลิปนี้ผมจะเล่นทีมไม่ซ้ำกับคลิปที่แล้วโดยใช้ไอเด็กเขียวตัวนี้ไปเล่นนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับกับความเทพของเด็กเขียวที่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วจากคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันถึกขนาดไหนผมก็เลยมีความคิดว่าวันนี้เล่นแบบสามัญเนี่ยด้วยที่ห้าสิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้าล้าน ไอ คิว เนี่ยผมว่าผมจะเอาทีม ถึกไปเล่นกันนะแบบเอากดไม่เข้าเลยอีกฝ่ายนี่คือแบบต้องยืนร้องไห้คือยืนเกาไข่แน่นอนวันนี้คือทำอะไรไม่ได้ไอเพอร์ซิวาลนี่คือไม่ได้โชว์ passive เลย <laughs> ถึกเกินตีไม่เข้าไม่เกินสามสิบไงป่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมถึกของผมกันดีกว่าว่าเป็นทีมอะไรนะ นี่เลยทุกคน เป็นเพอร์ซิวาลในเวอร์ชั่นด้านมืด ถ้าอาเธอร์เจอร่างนี้เข้าไปอาเธอร์ก็คือต้องร้องนี่มันพวกเดียวกับตูหรือเปล่านี่เลยนี่ก็คือทีมที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับก็เป็นทีมของ full มนุษย์อีกแล้วสามตัวหน้าแล้วก็มี Hawk and Oslo นี่เป็นตัว passive เพิ่ม status ให้กับทีมป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้กับทั้งทีมแล้วก็เพิ่มเลือดให้กับทั้งทีมเหมือนกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าถ้ามี Hawk and Oslo อยู่ใน passive ช่องสี่เนี่ยจะป้องกันด้วยเลือดเยอะด้วยนะครับเป็นตัว sup ที่ผมว่าถ้าเล่นสายถึกก็ดีมากนะส่วน damage จริงๆแล้วก็เล่นได้หมดสามตัวนั่นแหละนะครับ Arthur Exis Calibur Naofumi เออตัวแท้งเราก็เป็น Naofumi นี่เลยอิวาตานิ Naofumi เป็นตัวสาย tank จาก skill หนึ่งที่มี taunt ด้วยแล้วก็แท้งด้วยถอน buff ได้ด้วยนะส่วนเอกลักษณ์หรือว่า passive เนี่ยก็คือเพิ่ม stack พวกพ้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้องกันของตัวเองทำให้ Naofumi เนี่ยมีป้องกันที่ค่อนข้างหนากว่าปกติแล้วก็จะเพิ่ม damage ที่สร้างของเผ่ามนุษย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเป็นตัวสาย sup เผ่ามนุษย์ที่ดีมากๆเป็นตัวสายแทงนะครับแล้วก็มีเรียกว่าเป็น skill Dark Curse Burning หัวร้อนอุ่นๆนะใบนี้แถม skill โจมตีของเขาเนี่ยก็ยัง combo กับ passive ด้วยนะเป็นสัญลักษณ์แห่งโทสะนะถ้ายิ่งอีกฝ่ายมีเยอะเนี่ยเพิ่ม damage ตีหมู่ให้กับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัญลักษณ์โทสะหนึ่งอันซึ่งสัญลักษณ์นี้ก็จะเพิ่มได้เมื่อตัวเองได้รับ damage นะครับไอพวกตีหมู่เนี่ยอย่างชอบเลยนะส่วนเพอร์ซิวาลก็แน่นอนไอเด็กเขียวเป็น damage เป็นตัวเพิ่มเลือดเป็นตัว heal เป็นสาย heal ที่มี damage ได้นิดหน่อย <laughs> แต่ก็ใช้หัตถ์เทวัตตึบได้เหมือนกัน <laughs> คือตึบทีนึงนี่หายเลยนะ มาทุกคนส่วนพลังต่อสู้เราก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ถือว่าเยอะไหม มันก็เฉยๆนะ มันก็เยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดพวกทีมเฟส แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราจะถึกมากๆแน่นอนนะครับ โดนเปิดก่อนเปิดหลังแบบตูไม่แคร์ นะ ไปทุกคน ตาแรกกันในวันนี้กับวัยรุ่น taste ดี ไอเด็กหัวเขียวเพอร์ซิวาล มาครับผมตาที่หนึ่งในวันนี้ ยืนหล่อๆสวยๆเปล่าวันนี้ ถึกแบบถึกจัด เจอกับทีมปีศาจกับลูฟี่หมวกฟางอีกแล้วนะ ช่วงนี้คือแบบทีมปีศาจแม่งครอง meta ทีมนี้คือเป็นทีมครอง meta นะไม่มีใครกดเขาลงแน่นอน เพราะว่าแบบระดับกาแล็กซี่ไงทีมปีศาจ แต่โชคร้ายหน่อยนะ มาเจอแบบช่องไอ้แดงๆ ช่องหมีน้อยอะคือจบแน่นอน มาเปิดโล่นดาวตกไปแล้ว แทงหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาตีหมู่เนี่ยจะตีเราเข้าหรือเปล่านะครับ เอฟเฟกต์ไอ้หัวเขียวเนี่ยมันจะเด้งหรือเปล่าเดมิอัสตีมาเบรนเบรนมาเออ ไอ้นาฟูมี่เด้งคนเดียว โอเค สูตรเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ตามด้วยเมโลดัสใช่ปะ <laughs> นะเล่นอยู่สูตรแค่นี้แหละทีมปีศาจโอเค แล้วก็เด้งเลือดขึ้นมานะครับแล้วก็เด็กเขียวตอนมันเด้งเลือดเนี่ยมันต่อหนึ่งฮิตนะมันไม่ใช่แบบว่า stack ไปเรื่อยๆนะมันต่อหนึ่งฮิตเกินสามสิบนะฮะก็คือฮิวเลือดขึ้นมาแต่ว่าถ้าตัวไหนมันไม่เกินยี่สิบเก้าคือไม่ขึ้นนะเลือดอะเหมือนกับเมื่อกี้เห็นไหมมีอาร์เธอร์ก็ไม่ขึ้น ในตาแรกเนี่ยผมจะเน้นแบบเล่นแบบปกติไปเลยก็คือเอา damage ยัดไปก่อนเนี่ยใช้โนฟูมี่ตั้งท่าใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยอาร์เธอร์เอ็กซิสคาลิเบอร์เนี่ย ดูกันว่าติดคีหรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้มันไม่ค่อยติดคีด้วยเกมยูเซ่นะเด้ เอาไปก่อนเด้ วิกเด็กใบเปียง คีย์บอร์ดจัดเกมดีไวสเลส ป้อง
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้ปวดกระบาลเลย <laughs> เกมดี นี่นี่เกมดีเกมนี้ทุกคน เขาเรียกว่าเป็นเกมดีไงคือ critical น่ะไอเกมเนี้ยมันยากมากเลยนะทุกคนรู้ป่ะใครคีได้แม่งเก่งมาก นี่ไงล่ะไอ้นี่บอกกูโชว์เลยไง โอ้โหไปเด้อีกฝ่าย ขวย ยากยากจะมาขวยพี่เรียบร้อยโดนใบอืมเดมิเอส โอเค ถึงเวลาแล้วนะโชว์หน่อยได้ไอเด็กเขียวเดี๋ยวขอฟาดไอ้นี่หน่อยได้ไหม ฟาดเมลิโอดัสหน่อยได้ไหม ตายมันต้องตายแล้วทุกคนมันจะไม่ตายนี่มันจะอยู่ไม่ได้เนี่ยไป ถ้าไม่ตายนี่คือไม่ได้แล้วคือต้องตุยแล้วไหม แล้วก็จอกเกราะเนี่ย damage ที่สร้างใช่ปะ อ่ะเอาเด็กเขียวแล้วกันไปครับ ยูเซ่ได้เด้ ดีไวสแลดโอไม่วะอุส ไปยังเรียบร้อยลงหัวคมๆแล้วก็เด็กเขียวโชว์หน่อยมิสติกสแลป ป้อง ม เรียกได้ว่าของดี มา ถ้าเล่นกับทีมถึกผมว่าตัวของไอ้เขียวนี่มันก็กลายเป็นตัวถึกไปเลย คือ damage ไม่ได้แรงเท่ากับแบบไปเล่นกับ full มนุษย์ที่เป็นสาย damage ของ ป๋าของอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ขนาดนั้นไง มาเด็กครับเจ๊อืมเจ๊เริ่มแรงเจ๊ เจ๊ใจเย็นๆ โอเค เดมิเอิร์สก็หมั่นเคี้ยวแล้วก็ยิงเปี้ยวมาเป้าเดี่ยวมาหนึ่งที ไม่เข้าไม่เข้า เจ๊ต่อ เจ๊ก็โดนใบต่อ ยังไงล่ะเจ๊ โดนไปเหมือนกัน คนนี้ก็โดน มา ผมว่าผมจะใช้ ulti ก่อนดีกว่านะครับโกลาหลไปก่อนไปหนึ่งทีไป หนึ่งทีป้าบ เฮ้ยนี่มันตีเดี่ยวหรือตีหมูอะ ตีหมูใช่ไหมโอเค ไปแล้วก็ตีไปโนฟูมี่เนี่ยครับ รวมถึง อ่ะ Dark Curse Burning แล้วกัน ไปเลย Arthur Exis Calibur เปียงแรงจ้าโดนไปทีแบบเจ็บ เจ็บมาก Iron Maiden นี่เลย ดูที่แรงป่ะ ฮึบ ป้อง ยางยางอีกโอ้โหฮิวเลือดขึ้นมาโคตรเยอะ <laughs> โอ้เกินเจ้ไอ้เจ้นี่เป็นตัว bug นะรู้สึกนะ คือแบบกว่าจะตุยนี่คือแบบยากมากนะเจ้ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร เราพอได้อยู่ปะเออรวมการ์ดให้มันเยอะๆนั่นแหละครับผม เจก็ตีมาที่ตัวของ Arthur Exis Calibur มันไม่เข้าไง คือมันมี buff การสนับสนุนของไอเด็กเขียวอยู่ <laughs> ตอนนี้คือมีสาม buff และป้องกันต่อหนึ่งคนเลยนะ buff ละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะคือโคตรถึกอะ ถึกเปี้ยเลยอะมา เลื่อนการ์ดมา เอา ulti เอา ulti <laughs> มาเปิด taunt มา โล่ดาวตก ยูเซ่เดแล้วก็ Dark Curse Burning เอ้ย burn ไปก่อน burn ชิวๆรอ ulti สาบแช่งไปด้วย เราเป็นวัยรุ่นรวม ulti ไง มาเจ๊ตีเข้าเปล่าตีเข้าเปล่าเจ๊ตอนนี้เลือดเริ่มเยอะแล้วเด้เออ <laughs> อดทนด้วยว่ะนาฟูมี่ของเท่ ถึกจัดมีสี่ buff ไง กด ulti ไปเลยที่เจนะแล้วก็ตามด้วยเด็กเขียวปิดฉากด้วย Exis Calibur ไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่เอาหน่อย Iron Maiden น่าจะตายตั้งแต่ตรงนี้แล้วปะไป โป้งเรียบร้อยเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนะครับที่ใจตาแรกนะ ไม่ได้เล่นนายนานก็หล่อเหมือนกันนี่ว่ามันหล่อเหมือนเดิมอะนาฟูมี่อะมารอบนี้เดี๋ยวผมพยายามจะเล่นเด็กเขียวแบบให้มันเต็มคาราเบลแล้วกันตาที่แล้วเราไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไงเห็นปะ ไม่ค่อยได้กดสอง skill นะครับแต่ตานี้เดี๋ยวลองกดสอง skill ดูบ้างเนี่ยอ่ะก็พยายามเล่นไปนะครับยังไงก็ต้องรวมการ์ดว่าตาแรกเราก็ปล่อยให้มันฮิวไปนะครับ เราก็จะใช้ นี่ไหมเลื่อนการ์ดเลื่อนการ์ดไอ้เขียวแม่ม นี่เลยล่อดาวตกไปก่อนเลยหนึ่งทีมาเดี๋ยวอีกฝ่ายขอฮิวเลือดหน่อยนะเออโอเคได้ได้อยู่ มาเล่นแบบ play safe เดี๋ยวเราใช้เขียวสองใบตีไปเลยเธอหน้า เออ burn burn แต่ว่าติดฮิวนะครับนี่เป็นไงฮิวขึ้นเปล่าก็ฮิวขึ้นอยู่เปล่า ยังไงสิ ฮิวขึ้นอยู่ไหมมันก็ไม่ค่อยฮิวป่าวะ รู้สึกเหมือนโดนใบฮิว ถึกเกิน ทีมถึกเกิน อีกฝ่ายตีเหมือนแบบเหมือนโดนใบฮิวแต่ไม่ใช่นะมันตีไม่ถึงสามสิบ ทีมถึกจัด มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย <laughs> มาใช้นาฟูมี่ทอนนะครับแล้วก็ตามด้วยเด็กเขียวสองใบเลยดีกว่านะเราจะเอา buff heal ต่อไงล่อดาวตกยูเซเตไปก่อน play safe นะทอนด้วยแล้วก็ไทนิลอส พวกวิญญาณน้อยไปกัดไอเมโลดัสหน่อยสิลูกอืมเรียบร้อยไป Mystic Slap เปียงโอเคเข้าอยู่นะ สองใบแล้วก็จะฮิวเลือดขึ้นมาโอเคฮิวเต็มหลอดเลย <laughs> สบายแล้วตานี้ชิลแล้วมีไอ้หนูน้อยคืออีกฝ่ายอะตีไม่เข้าแน่นอน แต่ขออย่างเดียวขอตีให้มันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะได้ฮิวเลือด ค่อยๆหลอยทีละแบบยี่สิบห้า ยี่สิบสี่หรือเปล่าตีอย่างนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปล่า burn ต่อเลยเออเขาก็ขยัน burn เก่งซะด้วย ไม่ถึงสามสิบเลยอ่ะโอ้อยากโดนตีแรงๆว่ะตีไม่แรงเลยอ่ะคนเนี้ย เจ๊ยังตีไม่เข้าอ่ะยังตีเด็กเขียวไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอถามจริงจริงไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเอาไอ้เขียวเป็นตัว sup เหมือนเดิมที่แบบ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแบบไปดันทุลังให้มันใช้สอง skill ดีกว่าอีกฝ่ายมันตีไม่เข้าอ่ะทุกคนตีไม่เข้าเนี่ยตีไม่เข้าผมว่า skill heal ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว passive heal อ่ะ นอกจากว่าจะแบบเอา heal pure สองใบอ่ะนะ มาโล่ดาวตกยูเซ่นะเต้ วิกเด็กใบ เออแล้วก็ลงหัวคมๆที่เมโลดัสดีไวสเลดเรียบร้อยโอเค จบแค่นั้น เมโลดัสตายแล้วจะเหลือแค่เจ้กับตัวของเดมิเอิร์สที่มันฮิวไม่ได้นะ มีนานาชีเป็นตัว sup ช่องสี่นะครับอีกฝ่ายแต่เรามี ulti แล้วนะเดี๋ยวเราจะแบบปัดปาดเดมิเอิร์สไปแล้วกันเพราะเรามีพ่อหนุ่มอาเธอร์อย่างไงล่ะนะอีกฝ่ายเป็นพี่จีนนะตอนนี้เขากำลังเช็คอยู่นะว่า ulti มันเท่าไหร่มันรุนแรงหรือเปล่า ulti นาฟูมี่อ่ะก็เช็คไปเพื่อนคือเขาอีสปอร์ตด้วย เจ๊ตีมา ปาดมาเจ๊ โอเคเจ๊เริ่มแรงเจ๊เขาเริ่มแรงและได้ ได้เลยตีที่นาฟูมี่ด้วยมันไม่เข้ายากยากหน่อยยากหน่อยหนูเจ๊โดนใบไปยาก เดมิเอิร์สตีมาที่นาฟูมี่ <laughs> นาฟูมี่นี่ตูแบบยืนหล่อจัดอะพี่นาไงพี่นาฟู combo กับเด็กเขียวก็คือถึกกันไปป้องกันอย่างถึก ปิดได้ปะปิดไม่ได้หรอกน่าจะเก็บได้แหละอ่ะแล้วก็ใช้วิกเด็กไบไปก่อนเลยแล้วกันตัดฮิว บวกกับ ulti ของนาฟูมี่แบบเดี่ยวตีไปที่เจดิแล้วก็ burn ไปน่าจะตายนะเดมิเอิร์สอะวิกเด็กไบ นี่กัดหน่อยกัดแบบกัดเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บคมคม ไปครับ เฮ้ยเออโอ้ย หนักหนัก burn มันร้อน มันร้อนมาก เจ็บเจ็บอยู่เนฟูมี่โดนใบไม่เป็นไรไม่ได้แคร์อยู่แล้ว แต่เองตายแน่ตุยเย่แน่มาเด็กเขียวโอ้เด็กเขียวอยากโชว์ได้เลยถ้ารอดนะ ถ้ารอดเดี๋ยวนายจะได้โชว์แน่ตาหน้ามา รวมการ์ดเหรอ รวมการ์ดเหรอตีมาที่อาเธอร์เลยเจ๊
あなたの血はどんな味かしら。
เจ๊เลือดเหลือหนึ่งโอเค ยาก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  ยากยากถึงเวลาแล้วทุกคนที่เด็กเขียวเราจะอาละวาดนะเดี๋ยวผมจะให้เด็กเขียวเราโชว์นะครับเขาอยากโชว์ก็ให้เขาโชว์เดี๋ยวดูกันว่าถ้าต่อยเจ้เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ นี่คือแบบตูโคตรเสี่ยงเลยนะ <laughs> เอ็งเข้าปะเนี่ยเอ็งตีเข้าปะเนี่ย ไปดิอ่ะ ถ้าให้โชว์ก็ได้โชว์โล่ดาวตกอยู่ไส้เดเต้ไป ไอ้นี่ลอส ดูที่ครับว่าเออ เบากริบ โอ้ ตีเบากริบ โอเคโอเคโอเค มามามาเล่นดีๆแล้ว เบากริบเลยหนู
手加減しない。
ตีมาที่ตัวของนาฟูมี่เลยเจโอ้ขั้นสามด้วยเจมันเดือดมาจากไหนตีขั้นสามตีไม่เข้าด้วย โอเคมา burn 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 ไปเราก็จะปิดฉากเขาดีกว่านะครับด้วยไอ้เขียวนะครับตีไป taunt ใช่ไหมเขียว แล้วก็สับ นี่เดี๋ยวก่อน อ่ะ taunt โกอาเธอร์แล้วก็เขียวตีไป ยูเซ่เดอ้าว จบแล้วพี่จีนมาครับตาที่สามในวันนี้เนี่ย ก็ถึกใช้ได้อยู่นะโนฟูมี่นะใครที่แบบอยากจะเล่นโนฟูมี่เนี่ยผมว่าเอาเด็กเขียวมาซับเนี่ยน่าจะตึงใช้ได้แน่ อีกฝ่ายเป็นทีมของเอสคานออาเธอร์ว่ะ แล้วก็เหมือนเดิมรวมการ์ด เปิด taunt ไป แล้วก็ตีไปเอาตัวไหนตีโนฟูมี่เหรอ โนฟูมี่แบบงกการ์ดเปล่าถ้าไม่งกการ์ดก็คือตีได้อยู่เนี่ยนี่ปาตีไป ยูเซ่ได้เลย ผ่านการ์ดไปด้วย Dark Curse Burning ขำๆไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยอีกฝ่ายโดนสาบแช่งนะมา โอเคไม่มี taunt ด้วย ไม่มี taunt เฉยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยผมจะเอาตัวของ Arthur Exis Calibur เนี่ยสับ Arthur เขาได้นะครับ เปี้ยงมาหนึ่งที โอเคไอ้เขียวไอ้เขียวยากยากนี่ไงฮิวเลือดขึ้นมาเด้เขียว ตีต่อ เรียบร้อยโดนใบ ใบ skill effect ไป ถึง turn ของเราถ้าดูจากทีมอีกฝ่ายแล้วผมว่าผมจะเอาไอ้เขียวออกไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะฮิวเลือดนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาเธอร์มันจะเปิด taunt แล้วไงยังดีที่ว่ามีอาเธอร์คอยแทงให้นาฟูมี่นะอย่างนั้นนี่คือผมว่าน่าจะมีคนตุยแต่ไม่เป็นไรเรามีอาเธอร์แทงอยู่ไง เราจะเคลียร์ไอ้เขียวไปก่อนละกันอาเธอร์ที่เก็บไว้ก่อนผมว่าผมยังเคลียร์ทีหลังได้ วิกเด็กไบไปก่อนเนี่ยเปรตตายเลยไหมเนี่ยโอ้โหแรงจัดฮิวเลือดไม่ขึ้น ตีละฮิวเลือดไม่ขึ้น มา โอ้ไม่วะโอ้ไม่วะนายก็ตีวายสแลนเรียบร้อยเขียวตายเนี่ยเหลือแค่ damage และสองตัว ได้อยู่ฮิวเลือดก็ไม่ขึ้นมีตัวฮิวอย่างเอลิซาเบธแค่ตัวเดียวเหรอปาดมาหรือเปล่านะโอเคหมากัดมาด้วยหนึ่งที หมากัดแรงใช้ได้นะหนุ่ม มาแล้วก็ตีมาที่อาเธอร์เลยคือกลัวจัด ตีมาที่อาเธอร์ว่ายังไงล่ะอาเธอร์บอกยังไม่ใช่บอกมันไม่ได้ตีอาเธอร์มันแค่แทง <laughs> อาเธอร์บอกตูแทงจานมันไม่ได้ตีตูแต่ตูแทงเองเรียบร้อยตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ยมันไม่เหลืออยู่แล้ว มาถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะเล่นแบบ ถึกๆอ่ะถึกเปรี้ยเปรี้ย ไปครับใช้ต่วงโนฟูมี่เนี่ยเอ้ยเด็กเขียวเดี๋ยวตีไป แล้วก็ตามด้วยเขียวตีไปฮะ แทงไปก่อน ยูเซ่เตะหนึ่งที ไอ้นี่ลัส ขำขำแรงเลยเนี่ยแรงใช้ได้อยู่นะพอจะตีทีมมนุษย์ Mythic Slap เนี่ยมันคีย์ยาก คือประเด็นคือมันคีย์ยากเว้ยทุกคนเกมเนี้ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่มันคีย์ยากเหลือเกินแต่ว่าไอ้เขียวไม่ ulti นะได้อยู่ นาฟูมี่เราว่าเราถึกแบบอาเธอร์เนี่ยจะตีไม่เข้าอ่ะปัด skill เปล่าโอเคว่ะตีหมาป่าขย่ำมาหนึ่งที ยากหน่อย อ่ะโอ้โหฝัด skill ด้วยมันฝัดไอ้นี่มันฝัด skill โดนเรียบร้อยมาตีนาฟูมี่นาฟูมี่เกิดโชว์ดิ ไม่ตายด้วยแล้วก็เกิดด้วย
จัดมาดิ
เกิดด้วยไงล่ะเป็นไงล่ะปะ ไอ้เขียวโชว์ดิเนี่ย โชว์ความแรงของเองดิอยากจะรู้ว่าแรงขนาดไหนไปเจาะเกราะด้วยแล้วก็นาฟูมี่ burn เนี่ยครับคิดว่าตายป่ะนาฟูมี่ burn เนี่ยเพราะว่านาฟูมี่ burn ก็คือแรงใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันแพ้ธาตุไงประเด็น อ่ะเอ้า จบแล้ว ยังไม่ได้ลองเลยเพื่อน ผมจะพยายามใช้เด็กเขียวด้วยนะ ที่ทุกคนแบบเฮ้ยทำไมพี่ไม่ใช้ skill นั้น skill นู้นคือทุกคนแบบตูอยากจะใช้เด็กเขียวมากๆไงก็คือโดนเปิดก่อนในป่าป่าเอสคานอโตเปิดก่อนอย่างนี้ก็เรียบร้อยเฮ้ยแต่เปิดก่อนไม่เท่าไหร่หรือเปล่าดูดิว่าตีเข้าไหม อีกฝ่ายเป็นทีมของฟูเจ็ดบาทนะมีบันแสงมีป่าเขียวแล้วก็มีเมลิโอดุสเปิดก่อนได้ปูดเปล่าคนเนี้ยเดี๋ยวดู ป่ามาก่อนเลยละกันนะครับหนึ่งทีเพราะว่าต้องลด max เลือดไงป่าลำเซิงแน่หนึ่งที อ่ามาครับผมลูกบอลจีเลนนะครับเพื่อลด max เลือดนะโอเคเปรตไปก่อนเลยลด max เลือดไปแล้วก็หิวเลือดด้วยเมลิโอดัสมาลูกบอลเกงกิได้อยู่เปล่า แต่ช่วยแบบ ให้เลือดมันลดเกินดิ <laughs> ตอนนี้มันต้องฮิวแล้วมันต้องฮิวขึ้นแล้วไอเด็กเขียวฮิวขึ้นมาพรึดอืมมันต้องอย่างนั้นเออมันต้องเกินอย่างนั้น มันจะดีไม่ดีวะเนี่ยเฮ้ยบางทีทีมมันก็ถึกไปพอมันถึกไปเนี่ยอีกฝ่ายมันตีไม่เข้าแล้วพอมันตีไม่เข้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ถึงสามสิบมันจะแบบมันจะหลอยแบบยี่สิบห้ายี่สิบเก้าอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไม่ได้ฮิวไง มาเดี๋ยวผมว่าผมจะรวมการ์ดแล้วกัน เราเล่นเกมตามก็ได้รวมการ์ดมาเปิดโล่นมาไม่น่าจะมีลบแล้วปะ หรือมีวะเมลิโอดุสน่ะไม่เป็นไรเราก็ใช้โล่ดาวตกยูเซเตะไปแล้วก็ burn เนี่ย เดินแบบ Dark Hearth Burning เผาการ์ดในมือไปก่อน เผื่อมันจะมีอะไรดีๆบ้างมา ไม่ใช้การ์ดของเด็กเขียวสองใบด้วยนะ เดี๋ยวรอไปใช้ turn หน้านะครับถ้ามีโอกาส หรือว่าแบบถ้าอยากจะตีไปเลยก็ไม่ต้องใช้ก็คือตีไปแม่มเนี้ยเด็กเขียวก็แค่มายืนเอา buff เทาเพิ่มป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ ต่อ buff ไงมาเมลิโอดัสผมว่าเขาน่าจะไขวมานะ อ่ะแต่ป๋ามาก่อนเลยป๋าเอาอีกเป้าโอเค ลูกบอลเก่งกิจสถานฟ้าอีกแล้วว่ายังไง เอาต่อลบ stand เก่ง ไอเขียวก็ตายดิครับผมเอ้ยแต่ยังก่อนย่าก่อนย่าก่อนไอเขียวบอกยังยังจานอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูยังไม่ตาย ตีโอ้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแค่
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อน <laughs> มันก็ขนาดนั้นนี่แบบไอเขียวตูโดน nerf ปะไม่รู้สึกเหมือนไอเขียวตูโดน nerf จังวะ ไอ Netmarble แอบ nerf ปะเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ค่อยเก่งวะทุกคนทุกคนแบบรู้สึกปะ แปลกๆวะนี่ไปเดี๋ยวเราก็ตีไปที่ตัวของนี่ก่อนเลยละกันนะครับเมลิโอดุสเนี่ย แล้วก็ลงหัวคมๆไปตูไม่ถอนด้วยจังหวะนี้เอาชัวร์แล้วเอาแบบเอาจบแล้ว มาไอออนแมนเดน เอาตายไหมเนี่ยอืมได้ได้อยู่ มา ปาดเด้ แม่งก็ไม่ขี้ว่ะ แม่งไม่ขี้วะ ขี้หายไปไหนหรือ skill มันขี้ไม่ได้ถ้าเพื่อน ถามจริง skill เองขี้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วใครจะยอมแพ้กันก่อนก็ยอมแพ้ไป มันก็ไม่เกี่ยวนะคือมันก็ขี้ได้นะ skill เนี้ยแต่มันไม่ขี้ไง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไง มาครับ มาป่าตีมา ไปเออลูกบอลจีเลนมันก็แรงวะล่ะเออเรียบร้อยน่าจะตุยเย่หรือเปล่าก็ต่อยมาที่อาร์เธอร์เอ็กซิสซิสคาลิเบอร์ยัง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  ยังก่อนยังก่อนยังก่อนโอ้โหบันพี่บัน พี่บันตีมาที่อาร์เธอร์ว่ายังไงยังยัง ผมว่ามันต้องเคลียร์ไอ้นี่หน่อยละทุกคนมันไม่ได้ละ คือมันจะเหิมเกริมมึงเกินไปละ มาครับ buff ฮอกออสโลไปก่อน damage ที่สร้าง นี่คือตาสุดท้ายว่ะผมว่าน่าจบนะคิดว่าน่าจะไม่มีใครซวยแบบไม่คิทั้งคลิปเลยมะ คิดว่าจบนะไป รสชาติแห่งสวรรค์ไงล่ะ damage ที่สร้างแล้วก็วิกเด็กบอย ไป What? กูถามจริง เปี้ยงเฮ้ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไอ้เชี่ยถามจริง เฮ้ยเกมพี่หายไง พี่หายเหมือนชิบหายแล้วตอนนี้ โอ้เล่นอย่างนี้เกมจบแล้วมา ไปโอเค ก็เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็นทีมสายแท้งผมว่าถ้าไม่ใช่ตัวเล่นเนี่ยเอาเป็นแบบคนอื่นเล่นนะที่มันตีแบบคีปกติเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะตีติดคีอะไรเงี้ย อาเธอร์ตีติดคี ปกติที่ไม่ใช่ Mheenoi Gamer เนี่ยผมว่าก็ชนะนะผมว่าชนะยับหมดเนี่ยเพราะว่าทีมมันถึกมาก คือ Naofumi ถึกจัดเลยนะแล้วก็อาเธอร์ก็ตีแรงตามสไตล์วัยรุ่นอาเธอร์นะครับบวกกับตัวของเด็กเขียวที่มันจะเพิ่มป้องกันให้กับทีมอยู่แล้วอะนะแต่ประเด็นคือพอเป็นตัวเล่นเนี่ย เหมือนยูกิเลย แม่งการไม่ขึ้น หรือว่าเนี่ยเจ็ดบาปแม่งไม่ขี้ งงงงมากไปเราก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับถือว่าจันหมียังไม่เอาจริงตานี้อยู่ที่ดวงต้องถามดวงก่อนว่าดวงเอาจริงหรือยัง ผมก็รอดวงเอาจริงอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เห็นเอาจริงกันสักทีไปไว้เจอกันในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนี่ยเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะไว้เจอกันสวัสดีครับผม